อาจจะไม่ชัดนะครับ ที่สองตัวอะไรครับ พระอะไรนะ พระกับรามพระรามพระลักษณ์เป็นอะไรกัน เป็นพี่น้องกันนะครับตัวละครในโขนก็จะประกอบด้วยตัวพระนะครับซึ่งเรารู้จักกันดีในตัวคือพระรามและพระลักษณ์นะครับ พระลักษณ์ ต่อไปตัว นางรู้จักนางอะไรบ้าง นางสีดานี่ผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายเป็นได้ไหม ผู้ชายเป็นได้ไหม ผู้ชายก็เป็นได้ในลักษณะการแสดงของโขนซึ่งโขนสามารถแสดงได้ ผู้ชายแสดงเป็นผู้หญิงได้นี่คือในการแสดงของโขนนะครับนะจำไว้นะนางสีดาเป็นตัวผู้ชายได้ไหม เป็นนักแสดงผู้ชายได้ไหม ได้ นะนางสีดา หนุมานสีเขียวได้ไหม หนุมานสีขาวสุครีพสีเขียววันนี้ อะไรนะลูก โลกมนุษย์เพื่อจะปราบ พวกยักษ์ทั้งหลายนะครับซึ่งชุดนี้นะครับท่านอาจารย์ศรีหลวงธรรม อดีตศิลปินแห่งชาตินะครับท่านก็ เป็นผู้แต่งขึ้นแล้วก็เป็นผู้ประพันธ์บทขึ้นนะครับเพื่อมีความต้องการที่จะ ให้ผู้ชมนะครับทราบถึงประวัติตัวละครต่างๆนะครับอย่างเช่นเป็นแต่บางกุฎว่ามีตัวอะไรบ้าง นะครับ วันนี้เป็นโอรส สุครีพเป็นโอรสของพระอาทิตย์กับนางกาลจนานะครับต้องคำสาปฤาษีโคดมนะครับก็ เลยโดนสาปและกายจริงๆแล้วเรื่องนี้ สุครีพเดิมไม่ได้เป็นลิงหรอกโดนสาปให้เป็นลิงก็เลยต้องมาอยู่ในป่ากับพระฤาษีโคดมนะครับสุครีพต่อไปมีคุณสมบัติพิเศษอะไรรู้ไหมลูก อะไรนะ หาวเป็นดาวเป็นเดือนนะแล้วอะไรอีกขนเป็น ขนสลบ มีแค่สลบอย่างเดียวพอลมมาพัดโดนต้องหนุมานหนุมานทำไม หนุมานจะฟื้นนี่คุณสมบัติพิเศษของหนุมานจำไว้นะเดี๋ยวคุณจะถามว่าคุณสมบัติพิเศษนอกจากหาวดาวเป็นเดือนไปแล้วนอกจากมีขนเพชรแล้ว คุณสมบัติพิเศษของหนุมานคืออะไรจำไว้นะครับซึ่งมีหน้าที่ดูแลอีกเมืองหนึ่งนะครับ ดูแลท้าวมหาชมพูอีกเมืองหนึ่ง นิลพัฒน์ศรี ซึ่งตัวนิลพัฒน์เนี่ยนักเรียนเองอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับ นิลพัฒน์เนี่ยตัวนักเรียนอาจจะไม่คุ้นเคยแต่มีความรู้มีความสามารถมีกำลังวังชาแถมมีความฉลาดเฉลียวเก่งกาจเทียมเธอเสมอหนุมาน แต่ในเมื่อคราวศึกพระรามเนี่ย นิลพัฒน์ไม่ได้ออกรบนะครับนิลพัฒน์ไม่ได้ออกรบนิลพัฒน์ไปอยู่เมืองหนึ่งแต่หลังจากที่พระรามรบฆ่าทศกัณฐ์ตายแล้วพระรามกลับไปครองกรุงอโยธยา พระพรตพระศัตรูเดินป่าแทนพระราม นิลพัฒน์ทำหน้าที่เป็นทหารเอกนะครับอันนั้นมันจะอยู่ในรามเกียรติ์ภาค2นะครับรามเกียรติ์มี2ภาค episode เอ๋ยชาติไทย ผู้ละบานันเอ๋ยทหารใหญ่ ขับไป ชื่อวิสารเอ๋ย นาวี เกียรติทหารเตยูเอ๋ยกระบี่เสีย ผู้กับสัตรีเอ๋ยมีเดชา ผู้กับสุรการเอ๋ยหารกล้า เทียมมากับกรีเอ๋ยมุพิตัน เทียมแข่งกับลิง เอ๋ยระบาสัน ปรบมือหน่อยนะครับแหม พี่ๆเข้ามา